ลำธารทะเลสาบและทะเล ในฤดูใบไม้ผลิ ลำธารสายเล็กๆได้ไหลผ่านป่าไปเรื่อยๆจนถึงบึงกว้างใหญ่ แล้วลำธารก็พูดขึ้นว่า
พี่บึงจ๋า โปรดให้ข้าไหลมารวมกับท่านเถิด
บึงปฏิเสธคำขอและบอกให้ลำธารไปไหลรวมกับทะเลสาบแทน เมื่อเป็นเช่นนี้ ลำธารจึงไหลต่อไปจนมาพบทะเลสาบ แล้วพูดขึ้นว่า
น้าทะเลสาบจ๋า โปรดให้ที่พักพิงแก่ข้าด้วยเถิด
ทะเลสาบจึงตอบกลับไปว่า
ข้าคงยอมให้เจ้าไหลมารวมกับข้าไม่ได้หรอก เพราะเจ้าอาจทำให้ทะเลสาบใสสะอาดอย่างข้าขุ่นมัวได้
ลำธารจึงไหลต่อไปเรื่อยๆ จนได้พบกับทะเล แล้วลำธารก็พูดขึ้นว่า
ลุงทะเลจ๋า ข้าขออยู่กับท่านได้ไหม
ทะเลอ้าแขนรับและพูดว่า
ได้สิ เพื่อนๆกำลังรอเจ้าอยู่นะ
เมื่อฤดูแล้งมาถึง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแห้งแล้ง บึงใหญ่และทะเลสาบที่เงียบสงบก็แห้งขอดลงจนมองเห็นพื้นดินแตกระแหง ขณะที่ทะเลยังเต็มไปด้วยคลื่นสีฟ้าครามสดใสลูกใหญ่พัดเข้าสู่ชายฝั่งตลอดเวลา เพราะเหล่าลำธารสายเล็กๆที่ไหลมารวมกันนั่นเองที่ทำให้ท้องทะเลยังมีน้ำอยู่เต็ม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้เกิดรากฐานที่มั่นคง